เคล็ดลับทำให้ผักสดเป็นอาทิตย์จากขวดแบบง่ายๆมาดูกันได้เลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วผักเราซื้อมามักจะใช้ไม่หมดนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีการเก็บรักษาให้ได้เป็นอาทิตย์มาดูกันได้เลยค่ะ นี่เลยเราก็จะใช้ขวดแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัดบริเวณตรงนี้ได้เลย วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตัดช่องตรงนี้ได้เลย นี่เลยตัดออกไปได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้สองส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำต้นหอมผักชีของเราใส่ลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะแกะหนังยางออกก่อนค่ะ นี่เลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ใบหอมถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ให้รากเขาสามารถดูดน้ำขึ้นมาได้นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะใส่น้ำลงไปแค่เล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนนี้เราก็ปิดเข้าไปได้เลย นี่ค่ะตัวนี้นะคะ ถ้าปิดไม่ได้นะคะ เราก็บีบช่วยเขาเล็กน้อยค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ บีบไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำขวดตัวนี้นะคะ ไปวางไว้ตรงช่องที่เราใส่ขวดน้ำชั้นล่างสุดเลยค่ะ ในตู้เย็นนะคะ แค่นี้เราก็จะมีผักไว้ทานเป็นอาทิตย์แบบสดๆแล้วนะคะ